สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Jiaranai เช่นเคยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาประกาศเล็กๆน้อยๆนะฮะ พร้อมกับโชว์ให้ดูนะฮะ นี่ผมกำลังจะขยายฟาร์มนะครับ ก็มีตู้เต็มเลย มีทั้งหมด เออยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดใบได้มั้งฮะ ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็ครอบครัวที่ให้การสนับสนุนผมมาเรื่อยๆนะครับ และข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือช่องของเรานะครับ ก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ หนึ่งพันห้าร้อย subscriber แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะมีกิจกรรมมาแจกปลาฟรีให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกกันนะครับ โดยกติกาง่ายๆครับ นั่นก็คือคอมเมนต์นะครับ บอกปลาที่ชื่นชอบของตนเองนะครับ ลงในคลิปไหนโดยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ก็เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากขอให้เป็นปลาหางนกยูงนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ชื่อสายพันธุ์นะครับ พร้อมถึงบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงชอบปลาสายพันธุ์นี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้ชื่อสายพันธุ์นะครับ ก็บอกเฉยๆก็พอว่าเออเราชอบปลาอะไรเพราะอะไรเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนจะเป็นคลิปไหน เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นคลิปนั้นผมก็จะบอกว่าบอกท้ายคลิปนะครับ ว่าให้มาคอมเมนต์ได้นะฮะสำหรับอันนี้ก็จบเป็นสั้นๆนะครับ เป็นประกาศแจ้งข่าวนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมครบ หนึ่งพันห้าร้อย subscriber นะครับ โดยกติกาของกิจกรรมนะครับ ก็ผมก็จะเอาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ มานั่งไล่อ่านดูนะครับ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะทำการสุ่มนะครับ จะทำการสุ่มประมาณสองคนนะครับ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งคนก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ผมชื่นชอบนะครับ ก็รวมเป็นสามรางวัลนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะฮะ ทีนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าใกล้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แล้ว เดี๋ยวพอสักใกล้ๆ ซึ่งน่าจะเป็นในวันอาทิตย์ หรือว่าเป็นพฤหัสหน้านะครับ ก็ติดตามไว้ได้ ผมก็จะมาบอกท้ายคลิปแล้วก็รีบมาคอมเมนต์กันไว้เยอะๆนะครับ ผมก็จะเปิดช่วงเวลานะครับ ให้คอมเมนต์กันได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งส่วนกติการายละเอียดละเอียดละเอียดเดี๋ยวผมจะไปแจ้งท้ายคลิปนั้นอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ